แต่รุด ตัวเอียด <laughs> ตัวนี้เอียดเล่ง ไม่เหล็กเดียวนะ เยื่องอยู่รูปทรงเดิมอยู่เลย อืม เยื่องไม่ปลิกเบ็ดที่ ตาเบ็ดไม่ปลิกที่ น่ะมันเตือนนิดเดียวนี่ก็บอกกัดมันลุยป่าเงี้ยไปไหน ตัดตุ้มได้ หลุดเฉย ตัวเก็บแต่ตัวนี้ตัวนุกเอียด ฮะ ตรงไหน นี่ครับ ช่อนริมถนนกัดกบ กบยางอึ่งอ่างครับ ของพี่กุ๊กเรือใบครับ ไล่ตัวตรงนี้ยัง นี่นะครับ อึ่งอ่างกบยางพี่กุ๊กเรือใบครับ สุดยอดครับ ตียากครับหมายแบบนี้ ทางปลามันโน้มลงล่างครับเขาไม่ฟันทิ้งครับมันตียากนิดนึง คันผมยาวด้วยครับพอดีคันหกฟุตเก้าครับ ยังดีครับที่เอาเอาหกฟุตเก้ามาเอาเจ็ดฟุตของน้าโอเว่นมาแย่เลยครับไม่รู้จะตียังไง กัด ลองดูเลยครับ ปลาเริ่มเคี่ยวครับเริ่มเคี่ยวเอาไหมครับเอาไหม ตัวแบบนี้ต้องวัดเลยครับ ไม่ต้องส่งมันครับ <laughs> กัดไม่โดนสักทีนึงครับมันเคี้ยว มันปลามันเคี้ยวครับมันเคี้ยว ไม่ใช่ว่ามองไม่เห็นไม่ใช่หรอก ยังอยู่ครับยังอยู่ ส่งเอาดีกว่าครับส่งสักวิสองวิ ให้มันกลืนเหยื่อลงท้องนิดนึง กัด ด้านในครับ กัดลูกปลาอยู่ กัดเลยนะครับวัดวัดครับโดนครับโดนครับ โอ้ยชะโดป๊อกผมว่าแล้วทำไมมันดุจังครับกัดไม่รู้กี่ไม้ ว่าแล้วทำไมมันดุครับกัด กัดแบบกัดกัดกัดอย่างเดียวครับกัดไม่ไม่สนใจอะไรเลยครับ ผมลองกลับไปตรงนู้นก่อนครับ มันตีลำบากนะครับกล้องอาจจะไม่ไม่เห็นช็อตกัดนะครับเพราะว่าผมต้องหันข้างตีแล้วก็ ผมต้องก้มดูเหยื่อมันมองยากครับ กล้องเลยอาจจะ ก้มลงบ้างก้มลงล่างบ้างขึ้นบนบ้างครับ นี่ครับชะโดป๊อก ลูกชะโดดีกว่าครับไม่ใช่ชะโดป๊อก กัดเหยื่ออึ่งอ่าง พี่กุ๊กเรือใบครับนี่ครับ ตัวเบ็ดคมดีครับกัดดีครับกัดไม่ระแวงเลยครับ ติดตะขอเดียวครับแต่ว่าทะลุเลยครับเห็นไหมครับนี่ตัวเบ็ด คมครับคมคมมาก ทะลุเลยครับ ผม นี่นะครับ ลูกชะโดครับกัด กบยางพี่กุ๊กเรือใบนะครับเป็นอึ่งอ่างครับ ตัวเบ็ดคมดีครับกัดไม่ระแวงครับ สุดยอดครับ
สุรยุทธ์ทองขัน